ยินดีต้อนรับเข้าสู่งาน Proud to be the One ค่ะ
Friday night is 10 p.m. We are going to a discotheque.
Let me sip my drink. Let me sip my drink. Let me sip my drink. Let me sip my drink.
ขอแสดงความยินดีนะครับกับผู้นำทุกท่านนะครับที่สามารถที่จะฟันฝ่าอุปสรรคนะครับต่างๆ นานาตลอดระยะเวลา 4 เดือน ที่ระบบ The One ได้ถือกำเนิดขึ้นนะครับ จนหลายท่านได้คว้าเงินล้าน หลายท่านได้คว้าเงินแสน และหลายท่านได้เปลี่ยนชีวิตไปในทางที่ดีขึ้น
คำว่า The One มันไม่ได้เกิดขึ้นจากวอลไม่ได้เกิดขึ้นจากวิซีไม่ได้เกิดขึ้นจากคนใดคนหนึ่ง แต่เกิดขึ้นจากทุกๆคนที่ร่วมกันสร้างและร่วมกันทำจนให้เป็นคำว่า The One ในทุกวันนี้
วันนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม ใครไม่ทำเราทำ ไม่ว่าจะเกิดขึ้นก็ตาม ใครเป็นไงช่างมัน ใครจะไม่ลุย ช่างมัน เพราะว่าใครไม่ลุย เราลุย อุปสรรคจะเยอะแค่ไหนก็ตาม ปัญหาจะมากมายก่ายกองก็ตาม ใครจะไม่สู้ ช่างมัน แต่เราสู้ และสุดท้ายคนที่พูดนู่นพูดนี่พูดนั่นมันแค่คนธรรมดา เพราะสุดท้ายคนที่รวยคือ เราก็เป็นคนรวยนั่นแหละ
ชีวิตเริ่มต้นที่คำว่าฝ่าฟัน ขอ เพียงใจเราเท่านั้นไม่หวั่นไหว บทชีวิตของเรา เราจะทำให้มีความหมายในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทางนาทีที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้ามีแสงรำไรจะไปจนถึงแสงสุดท้าย